Rank 86 ดาว เกมที่ผมหยิบ Azzen'ka ทั้งที่เพิ่งโดน nerf skill 2 ไป หลายคนบอกว่า Azzen'ka เล่นไม่ไหวหรอก วันนี้ผมจะมาพิสูจน์ให้ดูว่า Azzen'ka ยังเล่นได้ไหมใน rank สูงขนาดนี้ แต่ก่อนจะเข้าไปรับชมในตัวเกมรบกวนทุกคนช่วยกันเช็คกันนึงว่ากดติดตามผมแล้วหรือยังใกล้จะ100,000 sub แล้วรบกวนทุกคนช่วยกันหน่อยนะครับขอบคุณทุกคนมากครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหา ID เกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆผมแนะนำเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง 200,000 คน สนใจติดต่อทางเพจได้เลยครับ Khanthep เว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือว่าเกม PC อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆ ที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ www.khanthep.in.th สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ผมก็มาเล่น Azzen'ka นะครับก็ใน rank ประมาณ 86 ดาวนะครับ ก็มีหลายคนพูดถึงตัวของ Azzen'ka นะ ตั้งแต่โดน nerf ไปเนี่ย หลายคนก็พูดว่าตัวมันเล่นไม่ไหวแล้วใน rank สูงๆนะครับ แต่ผมเนี่ยก็ยังหยิบ Azzen'ka มาเล่นอยู่บ่อยๆนะครับ เวลาที่เจอคาเฟ่เนี่ยผมชอบเลยในการหยิบ Azzen'ka มาสู้นะครับ เพราะว่าคาเฟ่เนี่ยมันจะไม่ชอบ Azzen'ka ไม่ชอบพวกตัว CC ปวดมันทำให้มันไม่ได้ยิงนะครับเป็น Azzen'ka นะ เพราะผมรู้สึกว่า Azzen'ka ใน meta มันก็ยังเล่นได้อยู่อะในความรู้สึกผมนะ เพราะผมก็ยังเล่นได้อยู่ ถึงแม้ว่ามันอาจจะมีป่าตัวล้วงหลายตัวนะครับ แต่ที่ไม่ชอบจริงๆอ่ะน่าจะเป็นพวกนาคอสคีล่านะ แต่ว่านาคอสเฉยๆนะครับ เพราะว่านาคอสไม่ได้เก่งขนาดนั้น นาคอสจะเข้ามาล้วงเราเนี่ย เรายังกด skill 1เพื่อจะแข่งตัวเองได้เนาะ ก็ไม่โดนอะไรแล้วนะครับ skill 1ของ Azzen'ka เนี่ยมันสามารถกดใส่ตัวเองได้เนาะ แล้วมันจะเป็นเหมือนตัวแข็งเลยนะ ก็หลบการโจมตีต่างๆนะครับ อย่างเช่นเราเจอมูหลาดเราก็ไม่ใช่ปัญหานะ มูหลาดจะเข้ามาสับเราเนี่ยเราก็แข็งตัวเองรอเลยครับ เราก็ไม่โดนสับแล้วอาจจะโดนสับแค่1 damage ถึง2 damage แต่ไม่ได้โดนเต็มๆนะครับ ช่วงต้นเกม Azzen'ka ก็ยังไม่ได้แบบ damage อะไรมากเนาะ มันก็เป็นแค่ตัว CC ทำจังหวะให้ทีม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราแค่ต้องอยู่ให้ถูกจุดถูก fight นะครับ เพราะว่าตัวเราเนี่ยมาเล่นคนเดียวคือมันเอาใครไม่ได้อยู่ละ damage มันไม่ได้พอครับ มันจะเริ่มมี damage จริงๆก็กลางเกม late game นะครับ ต้นเกมมันมีดีแค่ CC นะครับ มี damage นิดหน่อยนะ ไม่ได้มีแบบแรงขนาดนั้น เนี่ยคือเราได้นาคอสเราได้คาเฟ่มาแล้ว ผมก็เลยกลับมารับ wave กลางเนาะ ผมคิดว่าเพื่อนเนี่ยเล่นต่อก็เล่นได้นะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีเราผมก็เลยมารับ wave กลางดีกว่า ดีกว่าแบบไปใช้คนที่มันเยอะเกินไปที่เลนบนเนาะ ตรงนี้ผมต้องช่วยเพื่อนหน่อยเอ้ยแย่แล้วครับทุกคน หามุมผลักดีๆครับต้องตรงนี้หมักผลักเข้าไป เรียบร้อยครับ อันนี้คือคนที่จะเข้ามาล้วงเราครับก็โดนเราผลักแล้วก็ตีออกไปได้เนาะ เพื่อนเขาต่ออย่างเงี้ยผมก็ตามซ้อนครับ อยู่2ไปครับ skill 2เนี่ยพยายามปาไปเลย ถ้าเกิดมันมีปาโยนแบบเข้า fight ไปครับ เดี๋ยวเขาก็เดินมาโดนมาชิ่งกันเองนะครับ ป่าสวยครับผมได้เลือดอยู่นะ โอเคเดี๋ยวผมกลับไปรับ wave กลางต่อนะครับตรงนี้ wave กลางกำลังจะชนแล้วนะ ก็ไม่ต้องเล่นแช่เลนสุดนะเราไปเดิน gank เราไม่ต้องไปแช่เลนนะครับ หลายคนอาจจะชอบไปแช่เลนอยู่เรียบร้อยครับตรงนี้ chain CC กันไปครับ เห็นไหมเป็นตัวหนึ่งที่ต่อจังหวะเพื่อนได้ดีครับ เดี๋ยวผมเก็บ mana หลังป้อมครับเพราะว่าผมไม่อยากกลับบ้านเนาะ mana แค่นั้นมันเล่นชุดเดียวก็หมดละแต่ว่าเก็บ mana ตรงนี้ก็อยู่เล่นได้อีกยาวๆครับ ตรงนี้เราไม่รู้ว่าเราจะไปไหนเนาะเลนบนก็เงียบเลนล่างก็เงียบครับ เราก็เคลียร์กลางครับเคลียร์กลางแล้วก็ค่อยเดินนะครับตามสูตรเล่น mage รอมีอะไรที่ต้องเดินอ่ะแล้วเราก็ค่อยเดินอ่ะถ้ามันยังไม่รู้จะเดินไหนก็เคลียร์เลนกลางก่อนครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะเนาะ เพราะว่าเข้าคลิปเข้าเลนกลางได้เงินชัวร์ๆครับผม ถ้าเกิดเรามัวแต่ไปเดินรอเล่นอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เงินไหมเนาะเราก็เสีย เวลาฟรีๆครับตรงนี้ผมยกให้นะ ปา skill 2ไปครับก็เล่นประมาณนี้เนาะแล้ว Azzen'ka ในแผ่นนี้คือมัน skill ไปด้วยมันเดินไปด้วยได้นะครับ ชิลเลย ตรงนี้ผมเห็นทาจิเนี่ยรับกลางแล้วเนาะแล้วข้างบนเนี่ยโดเรีย เขาเพิ่งตุยไปนะครับผมก็ต้องมาช่วยไฮยาเตะรับเลนแล้วผลักอุ้ย มันอยู่ในวงแอนเนตพอดีอะเลยไม่โดนผลักครับ ว่าแต่สวยนะเอามาเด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 เฮ้ย2-3ครับไหวชิว เป็นไงเล่นดีจังหวะดีๆมันเอาให้ได้อะ Azzen'ka damage ไม่ได้มีแต่ซีซีหนานะฮะ โอเคเพื่อนเรียงติให้ครับแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบ เล่นต่อครับ เรามีเลือดหลังป้อมนะครับ ก็ไม่ต้องกลับบ้านครับตรงนี้ระวังบอดเข้ากลางด้วยนะทุกคน โอเคเนี่ยก็ไม่ต้องไปฝืนตีธรรมดาต่อนะเผื่อเจอบอดเข้ามาเสร็จเลยครับ เราก็รอมี skill ก็ค่อยเข้ามาทีหนึ่งนะครับผม ก็ได้ต่อเลือดนาคอสไปนะประมาณ10 เปอร์นี่ก็ถือว่าเป็นกำไรแล้วฮะ ตรงที่ผมเห็นนาคอสเนี่ยเหมือนจะยังไม่ได้เอา blue ผมก็เลยแวะๆมาดูหน่อยเผื่อแบบมันจะได้ป่วนนะครับ แต่ว่าเขาก็เล่นเป็นเลยทุกคนก็ลากเข้าป่าไปครับผมก็มองไม่เห็นละ ตรงนี้สวยครับเขาเลือกที่จะมาเคลียร์เลนกลางกันก่อนนะข้างบนผม carry ผมเนี่ยก็จะได้เคลียร์ครับสบาย ไม่ต้องไปชนเลนกับเขานะอันนี้คือเขาเล่นพลาดอยู่นะ เดินแบบไม่มีจุดมุ่งหมายเท่าไหร่ เดินมาเลนกลางเลนที่ผมอยู่เงี้ยคือผมเคลียร์ creep ได้อยู่แล้วนะครับสบายเลย ถ้าเกิดเขาเลือกที่จะเล่นแพ็ค3บนอะไรเงี้ยผมแล้วเอานาคอสแบบรับกลางก็ยังได้เล่นมากกว่านะ แบบนี้มันก็เป็นการแลกกันฟาร์มนะครับ ซึ่งทีมผมเนี่ยได้เปรียบกว่าเนาะในเรื่อง late game อะ ภาษีทีมผมมันดีกว่า ฝั่งนู้นน่ะเขาต้องรีบจบเกมให้ได้ไวนะครับ เพราะว่า late game ฝั่งผมเก่งกว่า แต่ถ้าเกิดเขาเลือกที่จะ เขาเรียกว่าอะไร คือแบ่งกันฟาร์มก็สวยครับ ก็เข้าแผนเรา ยกไปฮะ ตรงนี้ไม่โดนครับ ปาหนึ่งไป แล้ว Azzen'ka แผนเนี้ย เราปา <coughs> เฮ้ย เราปา skill 2ไปเนี่ย skill 2มันยังวนอยู่กับฮีโร่อยู่นะ ถ้าเกิดมีฮีโร่คนอื่นเดินเข้ามาใกล้ๆเนี่ย ไอ้ลูกก็เนี่ยเห็นปะดูดิ คือมันก็จะชิ่ง ไปหาอีกคนนะครับ มี trick ก็วาง skill 1ในป้อมเขาก็ได้ แล้วก็โยน skill 2ใส่ skill 1ไปแล้ว เดี๋ยวมี creep เดินมา ฮีโร่เดินมา skill 2ก็จะชิ่งใส่เองนะครับ อ้าว เรียบร้อยโดนจับแน่นอนครับ อุ๊ย พอแย่ละ โอ้โห ฟอเรนติโน ฟอเรนติโน โอเค แช่แข็งตัวเองก่อนครับ เหมือนจะแช่ผิดจังหวะไปหน่อยนะเนี่ย เกมนี้เราก็ไม่ออกตัดเลือดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวโดเรียก็ออกตัดเลือดให้นะ ผมก็เลยเล่นในเทม teamfight เลยนะครับ คาทาสโลครับผม คาทาสโลนี่ combo กับ ulti เราได้ดีมากๆนะ คือแค่โยน skill อะไรไปเนี่ยเขาก็ติด slow ละทุกคน มันก็ทำให้เราเนี่ย อาจจะแช่เขาง่ายขึ้นนะครับ เขาอาจจะอยู่ในหลุม ulti เราได้นานขึ้นนะครับผม ผมก็จะเล่นแค่โยน skill นะ ไม่ต้องเดินเข้าไปใกล้ขนาดนั้นนะครับ แนะนำนะว่าเล่น mage ก็ให้ยืนในระยะ skill ของเรานะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเดินเอาหน้าเข้าไป เพื่อจะไปตีไปอะไรนะครับ ไม่ต้องนะครับ mage มันไม่ได้ตีแรงขนาดนั้น mage มันมีดีที่ skill นะครับ หลายคนอาจจะยังเล่น mage ผิดวิธีอยู่ อันนี้ก็เตือนไว้ครับ ผมพากออกเลยนะทุกคน ผมรู้สึกว่าผมน่าจะต้องตุยแน่นอน ถ้าเกิดผมยังปล่อยให้เขายิงอยู่ แล้วดูเลือดผมดิ <laughs> รูปเกมเหมือนจะสูสีนะเนี่ยทุกคน ฟอร์เรนมัน ได้เล่นนะเด นี่ผมปา skill ไปก่อนครับ นาคอส โอ้ ฟอร์เรนมา เรียบร้อย โอเค ผมออกมาได้ครับ มันก็ยังเป็นตัวผีบ้าผีบออยู่นะ ฟอร์เรนเนี่ย แต่ก็เจ็บอยู่ครับ แต่เกมนี้เนี่ย ตัวทำฟอร์เรนเล่นยากก็มีทั้งมูหลาดแล้วก็ฮายาเลยนะ เพราะฉะนั้นก็คิดว่า ไม่น่าใช่ปัญหากับเราเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรารอรับเลนกลางนะ ตอนนี้ป้อมกลางทั้งสองฝั่งเนี่ยก็คือ เลือดแทบจะเต็มหลอดทั้งคู่นะครับ เรียกได้ว่าต่างฝ่ายต่างแบบห่วงป้อมกลางนะครับป้อมกลางนี่จุดยุทธศาสตร์เลยคือห้ามแตกอ่ะ คือถ้าป้อมกลางแตกไวเนี่ย แม่น้ำเราเนี่ยจะมืดตึ๊บนะครับแล้วเขาก็มีโอกาสที่จะเดินเข้าป่าเราเวทป่าเราได้สบายนะครับ ผู้เล่นเกม ผู้เล่นแรงสูงๆอ่ะส่วนมากจะไม่ยอมปล่อยให้ป้อมกลางแตกง่ายๆนะ พอเสียป้อมกลางแล้วมันจะเสียเยอะเลยนะครับลองสังเกตดูได้นะครับ เฮ้ยเยอะจังอ่ะเลนเนี่ยโดนไป มาดิเข้ามาแช่กันในวงผมอ่ะก็เจ็บกันอยู่อ่ะก็เจ็บกันอยู่อ่ะแล้วผมโยนไปอีก เจ็บเยอะครับเจ็บเยอะเจ็บเยอะ อาจจะเสียกลางแล้วไหมเนี่ยอย่างเงี้ย skill ผมไม่ได้พอขนาดนั้นแล้วด้วย เอ้ยกันได้กันได้กันได้สบายสวยมูลาดฟรีบนครับ น่าจะได้ป้อมบนเลยแหละ ผมจะพยายามโฟกัสคาเฟ่นะครับ ไม่ให้เขาได้ยิงขนาดนั้น ระวังด้วยนะครับผมเราแค่โยน skill เราก็ออกนะครับไม่ต้องไปเดินตีเหมือนเดิมนะ skill เข้ามาก็เข้าไปโยนครับเราก็เดินถอยออกมา เล่นแค่นี้พอนะครับไม่เอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงเนี่ยนาคอสเนี่ย มันกะจะหลอยผมนะ โอ๊ย แย่ โอ้มันดันเช็คอะดิ รอบนี้ผมไม่อยู่กันกลางแล้วก็เฮ้ยวิมันฟิกโอเคผมก็ต้องฟิกเหมือนกัน ผมไปพลาดตุยเดี๋ยวทุกคนก็ไม่ได้อยู่กันกลางเลย ตอนนี้เกมเสียเปรียบแล้วนะ เดี๋ยวทุกคนจะดูแมปเห็นปะพอป้อมกลางมันแตกอะ แม่น้ำเราอะจะเริ่มมืดแล้ว เราจะเริ่มแบบเดินออกจากนอกบ้านไม่ค่อยได้แล้วเพราะว่ามันไม่มีป้อมในการแบบ ช่วยเราเวลาที่เราจะโดนล้วงหรืออะไรนะครับเราก็จะไม่กล้าเดินไปกลางแม่น้ำเยอะนะ เราก็จะค่อยๆโดนกินพื้นที่เข้ามาเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะเริ่มเล่นยากแหละ แต่คิดว่าได้อยู่ครับ อันนี้ผมยัดอันติเลยนะผมก็ไม่ได้ห่วงนะครับผม อยู่ในระยะผมก็ซัดเลย ดอเลสบอกว่าเกมค้างครับโอ้โหตรงนี้เพื่อนเปิดสวยครับผมช้อนให้ฮะ ทาจิเล่นดีจ้ะเฮ้ยสไลด์หน้าแบบนี้ต้องทำโทษหรือเปล่าบุหลาดเอ้า เฮ้ยโอเคยังได้อยู่ยังไปได้อันเด็ดมาแต่ทำโทษผิดคนหรือเปล่านะ อีบนข้าวครับ ตรงนี้ผมมาเคลียร์กลางนะข้างบนก็ปล่อยเพื่อนโอ้ แข่งตัวเองก่อนอันดับแรก แล้วเขาไม่ได้เล่นต่อครับเล่นเชิงจัดนะตรงนี้โอเค ผมรอดอยู่ พยายาม skill ใส่ไปครับ skill 1โยนไป skill 2โยนตามครับผม แบบนี้แบบนี้แบบนี้ประมาณนี้ ถ้าเกิดเขาเดินมาปุ๊บเขาก็จะโดนไอ้ skill 2แล้วกิ้งใส่ ตรงนี้ก็โยนใส่ creep ไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวมันก็เข้าไปกิ้งหาฮีโร่เองเนาะ เห็นปะดูดิ เจ็บกันแล้วนะ เนี่ยก็โยน skill ไป เดี๋ยวมันก็ไปกิ้งกันเอง เจ็บแล้วอ่ะแอนเน็ตอ่ะถ้าคอยเข้ามาครับ เจอผมใส่ต่อ ก็ดิ้นออกไปได้นะครับ ป่วนปะ Azzen'ka ป่วนนะ มันจะโยนใส่ creep ตัวข้างหน้าแล้วเดี๋ยวมันก็จะกิ้งไปหาตัว damage เอง ตัว damage เนี่ยจะค่อยๆเจ็บเจ็บเจ็บไปเรื่อยๆนะ จะเล่น Azzen'ka เนี่ยถ้าเกิดเราจะ เอา Azzen'ka เนี่ยต้องล้วงเข้ามาแล้วให้ตายนะครับ ไม่งั้นนี่ก็คือโดนกิ้งชิ่งอยู่เงี้ยเรื่อยๆครับฟอร์เรนโดนยกครับผม แต่เหมือนว่าเขาจะแปะ ulti ได้นะครับ คาเฟ่ถอยออกไปครับ เหมือนเดิมครับโฟกัสคาเฟ่เนาะเราหยิบมาเพื่อจะมาแก้คาเฟ่ก็ต้องทำให้คาเฟ่เล่นยากครับ ไอนาคอสอะคือเราจับมันยากอยู่แล้ว แต่ถ้ามันมีจังหวะให้ได้จับอะไรเงี้ยก็ค่อยเล่นครับ แต่ถ้ามันไม่มีให้จับก็ไม่ต้องไปโฟกัสนาคอสขนาดนั้นนะ เนี่ยผมจะโยน skill ไปอ้าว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 อยู่ๆก็สไลด์กันเข้ามาครับนาคอส แล้วมูหลาเข้ามาปาดช็อตนี้ damage ผมกับมูหลาครับ พอครับ ถ้าจะมาโดนก็มาโดนง่ายๆนะครับ แบบนี้ผมก็เปิด God ดิครับผมรออะไร สวยงามครับ God เป็นของเราแล้วแบบนี้ เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ โยน skill ไปครับโยนใส่ creep เดี๋ยวมันก็ไปชิ่งหาฮีโร่เองนะครับ ถอยออกมาครับลองฟอร์เรนวิ่งไปหาเพื่อนแล้วกันนะ ผมต้องพยายามเล่นกับไฮยาเตะนะครับ ให้ไฮยาเตะเขาได้ยิงได้เล่นสบายนะครับ ไฮยาตอนนี้เป็นตัวแบกของเรา เราวาง skill ไปครับ แล้วก็ โยน skill 2ไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ถอยออกมาเห็นป่ะ แล้วพอฟอร์เรนเดินมาก็เดินมาโดน skill 2แล้วก็ชิ่งไปหาเพื่อนนะครับ อันนี้คือโคตรปวด ตัวมันยังคงป่วนเหมือนเดิมนะ Azzen'ka เนี่ย ปา skill ไปครับ แล้วก็โยนใส่ skill 2ครับ แล้วเดี๋ยวมันก็ชิ่งเหมือนเดิมครับ <laughs> คือพอมาเล่นแบบนี้ได้เนี่ย skill 1อ่ะมันก็ไม่จำเป็นต้อง ยกให้โดนขนาดนั้นแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราปาหนึ่งเราวางหนึ่งทิ้งไว้ไป โดนก็ถือว่าเป็นกำไรครับ ไม่โดนก็ไม่เป็นไร เรียบร้อยครับ เข้ามายกจังหวะนี้พอดีเลยครับ แล้วฟอร์เรนพยายามที่จะทำอะไร เฮ้ยเฮ้ยอันแน่เรียบร้อยครับ ยกไปเลย ตุยแน่นอน ลำวงสลับบุรีเข้าไปครับตรงนี้ โอเค GG ครับ สังเกตผมปะผมเล่นสบายมากนะครับ ไม่ได้โดนโฟกัสอะไรขนาดนั้นเลยแบบได้จ่าย skill เรื่อยๆเลยนะ เนื่องจากฝั่งนู้นก็มีแต่ตัวที่ skill ระยะไกลอ่ะตัวล้วงน้อยนะครับ ผมก็เล่นง่าย เดี๋ยวมาดู damage ดีกว่า มันดูแบบจะไม่มี damage นะทุกคนแต่พอการเกม late game ทุกคนเห็น damage ปะหวังพึ่งได้เลยนะครับ แล้วเอาไป2ดาวนะครับผม Azzen'ka นะ ตัวที่หลายคนมองว่าเล่นไม่ได้นะครับ <laughs> คือผมยังหยิบมาไต่ rank เสมออะแล้วได้มา2ดาวขึ้นมา88นะครับ damage 29 เปอร์นะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ Azzen'ka ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ ใน rank สูงนะ ผมว่าก็เล่นได้ยัน100ดาวนะ ตัว Azzen'ka ครับ มันยังคงเก่งอยู่นะ แต่ก็เลือกดาวเล่นหน่อย ถ้าเกิดฝั่งนู้นเนี่ยตัวล้วงเยอะเกินไปก็อาจจะเปลี่ยนไปเล่นตัวอื่นนะครับ อย่างเช่นฝั่งนู้นมีลิกเตอร์เข้ามาล้วงเงี้ย มีคีล่าเงี้ย มีโตโร่อย่างเงี้ยที่มันแบบซีมันการซีทีได้แล้วมันถล่มเราได้นะครับผม อันนี้ก็หรือว่าฝั่งนู้นเป็นเอลสูอย่างเงี้ย ตัวที่เราล้วงยากนะ เพราะว่ามันอยู่ไกลนะครับ ก็เล่นตัวอื่นก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกคาเฟ่แวนสจวตเงี้ย Azzen'ka รับจบได้เลยนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับ Azzen'ka patch นี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วย หรือว่าใครที่ดูกันมานานแล้ว ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครอยาก support กันเนี่ย ก็สมัครสมาชิกเข้ามาได้ เริ่มต้นเพียงแค่ 20 บาทเท่านั้นสำหรับใครที่สมัครกันแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ
I can hold my own. See how much I've grown. Better off alone, baby.